ฮัลโหล สวัสดีทุกคน เราชื่อเต้นะ ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ที่ Durham I S C Foundation of Psychology วันนี้เราจะมาเล่าถึงประสบการณ์ของการเรียนที่ I S C แล้วก็การใช้ชีวิตตลอด เก้า เดือนที่ผ่านมา ทำไมเราถึงเลือกเรียน Foundation เอ่อที่เราเลือกเรียน Foundation เพราะว่าเราคิดว่ามันเป็นการปรับพื้นฐานเอ่อเพื่อที่ทำให้เราคุ้นชิน get used to กับการศึกษาระบบการศึกษาของประเทศอังกฤษเอ่อแล้วทำไมถึงเลือกเรียน Durham เหมือนเรารู้อยู่แล้วว่าเราอยากเข้า Durham ตอนปีหนึ่งใช่ไหม เพราะว่ามหาลัย Durham ก็อยู่ในเอ่อเครือ Russell Group แล้วก็ ranking ก็โอเค เมืองก็น่ารัก แล้วก็เป็น big fan of Harry Potter ด้วย <laughs> ก็เลยเออชอบตัวเมืองอะไรอย่างนี้ แล้วก็อีกอย่างคือค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะถูกถ้าเทียบกับการใช้ชีวิตในเมืองเอ่อเมืองหลวงแบบลอนดอนอะไรอย่างนี้ ก็มาพูดถึงเรื่องการเรียนกันก็รวมๆก็คุณครูก็ค่อนข้างจะ supportive นะ ถ้าเราส่งเมลไปเสาร์อาทิตย์ ส่งเมลไปนอกเวลางานคุณครู คุณครูก็ส่งเมลกลับมาให้เร็วที่สุดอะไรเงี้ยในวันสองวันก็น่าจะตอบกลับมา แต่สิ่งที่เหมือนกันอย่างหนึ่งคือเอ่อนักเรียนแต่ละคนจะโดน assign A P T tutor ให้ก็คือ Academic Personal Tutor ก็คือคุณครูคนหนึ่งที่คอย check in กับเรา weekly คอยมี meeting กับเราคอยถามว่าเออตอนนี้เป็นไงบ้าง เธอสามารถทำอะไรเพื่อ improve ได้บ้าง การใช้ชีวิตก็เหมือนกันช่วงอย่างช่วง winter อย่างเงี้ยนักเรียนส่วนมากก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าซึมๆตามอากาศไปใช่ไหมคุณครูก็จะแบบว่ามีการส่ง tip tricks ในการใช้ชีวิตรอดช่วง winter อะไรเงี้ยยังออกไปเดินออกไปเจอแดดบ้างอะไรอย่างนี้ ค่อนข้างที่จะ well rounded อยู่ แต่เราพูดแทนทุกคนไม่ได้ อย่างประสบการณ์ที่เราเจอเองก็รวมๆแล้วกันรวมๆก็แบบ เจ็ดแปด เต็ม สิบ ก็พูดถึงวิชาที่เรียนแล้วกันเอ่อในหนึ่งเทอมเนี่ยรู้สึกว่านักเรียนน่าจะทุกคนนะจะได้เรียนเอ่อสี่ตัวสี่วิชาในหนึ่งเทอม อย่างเราเราบอกไปว่าเราเรียนจิตวิทยาใช่ไหม วิชาที่เราเรียนก็จะเป็นสถิติ จิตวิทยา เอ อี เอส แล้วก็วิชาสุดท้ายคือ Extended Project Extended Project เหมือนวิชาที่สอนให้เราเอ่อ evaluate งานวิจัย หรือว่าแบบการทำงานวิจัยเองอะไรเงี้ยเอ่อก็เป็นวิชาที่ค่อนข้างที่จะแปลกใหม่สำหรับเราเหมือนกัน ก็มาพูดถึงการใช้ชีวิตที่สต็อกตันละกัน บอกตามตรงเลยก็คือไม่ค่อยมีอะไร
Does pay now for the next one. Move it.
<laughs> เป็นเมืองที่ไม่ค่อยมีอะไร มันก็มีข้อดีนะก็คือ distraction น้อย แต่แบบว่าถ้าเราอยากไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆ อย่างแบบว่าเล่นโบว์ลิ่งดูหนังอะไรเงี้ย ถ้าในเมืองสต็อกตันเองอ่ะจะไม่มี แต่ถ้าเรานั่งแท็กซี่ไป ห้า นาที อันนี้ก็จะมีโรงหนัง จะมีโบว์ลิ่ง หรือว่าถ้าเราอยากซื้อเอ่อ Asian supermarket เอ่อหรือว่า grocery ที่มันเป็นแบบว่าอาหารเอเชีย อาหารไทย อาหารนู่นนี่ ถ้าไม่อยากไปไกลขนาดนั้น ไม่อยากเดินทางไกลขนาดนั้น ก็จะมีเมืองข้างๆนี้เหมือนกันชื่อว่า Middlesbrough มีร้าน hot pot มีร้านอาหารเอเชีย แล้วก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตเอเชีย เดินทางด้วย bus ก็ได้ bus ก็ประมาณเอ่อเจ็ดแปดนาทีก็ถึงละ หรือว่าถ้าจะนั่งแท็กซี่ก็แท็กซี่ก็ ห้าหก นาทีก็ถึงละ รอบๆเมืองอะไรเงี้ย มันก็พอที่จะแบบว่าเออทำให้เราไปต่อได้ ก็สุดท้ายนี้ที่เลือกพี่แมงโก้เป็นเพราะว่าพี่เขาตอบเร็ว เหมือนช่วงแรกที่เราเอ่อหาข้อมูลมาประเทศอังกฤษเราก็ทักไปหลายที่ แต่สุดท้ายก็คือที่เลือกแมงโก้เพราะว่าพี่เขาตอบเร็วมาก รู้สึกว่าพี่เขาใส่ใจอะไรอย่างนี้ เอ่อเหมือนเราก็ค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องเอ่อเอกสารอันไหนจะขาดหายอะไรอย่างนี้ไหม เราก็ส่งเอกสารให้พี่เขาอะไรเงี้ยพี่เขาก็แบบตรวจเช็คเอกสารให้ แล้วก็แค่นั่ง บี ที เอส ไปหาพี่เขา แล้วก็เอาเอกสารปึกนั้นไปทำวีซ่า ก็เหมือนแบบว่าการเอ่อความใส่ใจเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างงี้ รวมๆก็เลยแบบว่าเออเลือกแมงโก้อะไรอย่างงี้ ก็วันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้ ขอบคุณครับ
Study in U K with Mango.